ไม่ได้มีแค่หนึ่งไม่ได้มีแค่สองไม่ได้มีแค่สามแต่ที่ Ford Showroom พระรามห้ามีถึงสี่คันเตรียมพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าคนสำคัญของเราทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กับตัวเจ้า MSRT นะคะ รถนะคะคันนี้นะคะ มาพร้อมกับแรงม้านะคะ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถที่แรงที่สุดสำหรับตัวของ Ford นะคะ คันนี้นะคะผลิตโดยบริษัท RMA นะคะ บริษัทของเรานั่นเองนะคะ ของ Ford Showroom พระราม ห้า คันนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างนะคะ ต่างจาก Ranger อย่างไรนะคะ สแตมจะพามาแนะนำนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ จะติดเป็นตรงข้างหน้านะคะ กระจังเขียนว่า MSRT นะคะ โดดเด่นมากตรงนี้แล้วกระจังหน้าของเขานะคะ ดีไซน์แบบเก๋มากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีช่องระบายอากาศนะคะ ตรงนี้และตรงด้านล่างของเขานะคะ เสริมออกมานะคะ ตรงนี้เป็นแบบว่าให้ดูมีมิตินะคะ และด้านหน้านะคะ มีเซ็นเซอร์หน้าด้วยนะคะ ตรงนี้ และไฟของเขานะคะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะส่องแสงสว่างได้ดีมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เจ้ารถตัวนี้นะคะ ไม่ได้แรงอย่างเดียวนะคะ แต่มีความควบคุมนะคะ ทั้งระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ ในการขับขี่นะคะ อย่างดีแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาดขนาดล้อของเขานะคะ เป็นขนาดล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด เป็นล้อที่เป็น signature ของเขาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะออกแบบมาเฉพาะรุ่นนี้โดยเฉพาะนะคะ ข้างในนะคะ ตรงนี้จะเป็นฟอร์ดนะคะ แล้วก็ข้างๆตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะกิมมิคของเขานะคะ เวลาวิ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบมนๆเป็นสีๆเลยนะคะ สีขาวแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขามากเลยนะคะ ยางของเขานะคะ สองเจ็ดห้าทับสี่ห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะ ยางนี่วิ่งสำหรับทางเรียบได้ดีแล้วก็แรงแล้วก็ทนทานดุดันด้วยนะคะ คันนี้ออกแบบมาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ และต่อมานะคะตัวนี้นะคะ ใส่เป็นตัวกล้องรอบคันนะคะ พิเศษเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เราไม่ได้มีแค่หล่ออย่างเดียว เราเรื่องระบบความปลอดภัยเรามีอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ และด้านข้างของเขานะคะ เป็นบันไดไฟฟ้าที่เราสามารถเปิดปิดแล้วเขาก็จะเก็บเข้าไปข้างบนได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ และกิมมิคของเขานะคะ ตรงนี้เป็นสีดำนะคะ ตัวรถเป็นสีเทาดำนะคะ เบ้ามือจับนะคะ เป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูภายในนะคะ ตัวนี้หล่อแค่ไหนและมีความหรูหราขนาดไหนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เบาะของเขานะคะเป็นแบบเดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เป็นแบบทรงสปอร์ตเลยนะคะคันนี้นะคะ เป็นโหมดขับสี่นะคะพวงมาลัยก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ภายในจะค่อนข้างที่หรูนะคะ หรูมากเลยนะคะ และตรงนี้นะคะ ด้านท้ายของเขา ด้านหลังโดยปกติแล้ว Ranger จะไม่มี แต่เราใส่ตรงนี้เข้ามานะคะ เพื่อเพื่อเป็นการแบบว่าเราขับรถแรงๆ มันสามารถแบบว่า อ่ากันตรงลมอย่างเงี้ยค่ะ มันกันได้ดีนะคะ ตรงนี้ สำหรับลูกค้าที่ดูแล้วเป็นอย่างไรกับรถ MSRT คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ได้ขับแน่นอน ขับก่อนเท่ก่อน ขับก่อนจองที่ฟอร์ดพระราม ห้า กับน้องสแตมได้เลยนะคะ กับรุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ สอง หก สาม เก้า ห้า ค่ะ